พบกับ พระเอกน้องชายคนโปรดโต๊ดพงเทพ รัศมีฉาย พระเอกนักรำจากกรมศิลปากร ปรบมือให้กำลังใจ กับพระเอกพงเทพสักครั้งสิครับ ลิเกปสี่ที่ไรเทียมทานเขามีผลงานในด้านลิเก เขามีฉายาพระเอกมหาเสน่ห์ทรงเป็นลิเกเทพบุตรนักรำและติดตามมาด้วยดาวตลกจากรายการ พระรามสี่ คาเฟ่ ทูน เอเร และติดตามมาด้วยดาวตลกรักเดียวใจเดียว
กราบคุณพี่ รัตดา ริง พอดี ให้สุขสี สุข ท่านอย่าได้มี ความทุกข์ ให้ มีแต่สุข โลกสวย ขอให้ผู้ชม รวยลอตเตอรี่ ให้ตระกูลดิ่งพอดี ร่ำรวย
ตระกูลอะไรนะ
ลินพอดี
ลิมพดีนะฮะขอให้ร่ำรวยทุกท่านเลย
แล้วก็ขอกราบสวัสดีแฟนคลับด้วยนะครับ ที่ตามมาจากไหนนะ
มาจากนนทบุรี
นนทบุรีนะครับแล้วก็ที่ตามมาจากราชบุรี ขอกราบสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ
กราบขอบพระคุณ
คุณพี่ลินพอดี
เจ้าวาด
อ่า แจ๋วมาก
ที่ประกาศ วันนี้
เออ
ขอให้ท่าน โชคดี และปราณี ผมด้วย ขอให้เจ้าภาพ นั้นมีสุข และอย่ามีทุกข์ รวย